สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia ครับเที่ยวลืมแก่สุขใจสุขกายเพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับชาวยุโรปเขากลุ่มนี้เขาเหมามอเตอร์ไซค์นะครับ อาจจะมีไกด์นะฮะ มีไกด์เปล่าผมไม่ทราบนะครับพวกที่เป็นพวก backpacker นะฮะ
ป๋าไปกดตังค์เลย
ได้เป็น backpacker นะครับ ที่เดินทางไป นั่นหน้าเมืองซาปาครับเขาเช่ามอเตอร์ไซค์พวกนี้เขาจะเหมา แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ไปเดินทางกันไปแต่ราคาเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับอันนี้จำได้เป็นทริปพวกทริปทัวร์นะครับที่นี่ดีอย่างว่าหนึ่ง เขาสามารถที่จะเหมา มอเตอร์ไซค์ได้นะครับทริปทัวร์นี้อันนี้โอเคเลยนะเท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ว่าถามคุณชันชัยว่าแพงมากส่วนใหญ่ก็เป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เหมามอเตอร์ไซค์กันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไป กดตู้ ATM นะครับ เพราะว่าเงินมันหมดแล้วนะครับเพราะว่าเบิกไปเมื่อตอนที่มาอยู่ที่ 5,000 นะครับก็ต้องชดใช้หนี้บางส่วนของคุณชันชัยบ้างนะครับก็โอเคนะครับค่าใช้จ่ายผมบางทีก็หมดไม่ถึงหมื่นนะครับเฉพาะค่ากินค่าใช้10 วันโอเคครับใช้ได้ครับควบคุมเรากินก็พอไม่ก็มาถึงก็อดอยากมากแล้วก็มาถึงก็ดีมากครับสบายๆนะครับ คุณชันชัยก็นั่ง ติดต่อเน็ตติดต่อ ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปกดตังก่อนนะฮะ ไปถามมัน ใส่ซิโจ้จะอยู่ก่อนมั้งอยู่ห้องแอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะไปกดตังค์ที่ธนาคาร แล้วคุณทำก่อน จะไปด้วยกันไหม อยู่คนเดียวก็ได้ไป เฝ้าของไปด้วยกัน ก็มีปัญหา ครับโอเคครับแล้วไปกดตังค์ครับสวัสดีครับผม